สีดำนี่ก็คือของ Bosch นะครับ อันนี้เป็นอีกของยี่ห้อนึง ผมรู้สึกว่าผ้าเบรก Bosch เนี่ยมันให้อารมณ์ที่จับแบบไม่มีเขม่าเลย แบรนด์ Bosch มันจะแพงหรือเปล่า สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Carzanova ครับวันนี้ผมจะพามาทดลองเบรกนะครับนี่อยู่ในมือผมแล้วนะครับกับผ้าเบรก Bosch นะฮะซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าผ้าเบรก Bosch เนี่ยมันอยู่ในรถยุโรปเนาะแต่มาวันนี้นะฮะทาง Bosch เนี่ยเขามาจับกลุ่มตลาดรถญี่ปุ่นบ้างวันนี้เราจะได้ทดลองกันว่าผ้าเบรก Bosch เนี่ยจะมีสมรรถนะเป็นอย่างไรนะก่อนที่เราจะไปทดสอบประสิทธิภาพเบรกกันเราต้องเช็คสภาพรถให้พร้อมก่อน เพื่อที่จะทดสอบเบรกได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของมันนะฮะซึ่งวันนี้เราอยู่ที่ศูนย์ MMS นะซึ่งเป็นเขาบอกว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายผ้าเบรก Bosch ด้วย แล้วก็ที่นี่เนี่ยพอเข้ามานะครับเขาก็จะมีการตรวจ สภาพรถ 24 รายการ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับช่างแล้วนะ ก่อนอื่นพี่ที่ผมบอกว่าเราจะทดสอบประสิทธิภาพเบรกกันอยากให้พี่ช่วยเช็ครถคันนี้หน่อยว่ามีสภาพพร้อมในการที่จะเอาไปทดสอบไหมฝากพี่ดูหน่อยครับ ก่อนที่เราจะไปลองเปลี่ยนเบรกกันนะครับ ผมพามา unbox ก่อนนี่แกะกันสดๆเลยสำหรับผ้าเบรก Bosch นะฮะซึ่งอันนี้เป็นผ้าเบรกอีกรุ่นหนึ่งนะอีกยี่ห้อหนึ่งที่เราเอามาเปรียบเทียบนะซึ่งก็แกะกล่องมาเช่นเดียวกันนะฮะเดี๋ยวเรามาเทียบกันว่า 2 ยี่ห้อนี้เขามีความแตกต่างอะไรกันยังไงบ้างนะครับตัวผ้าเบรก Bosch นี่แกะกล่องออกมาเลยนะฮะ ปึ๊บ ก็จะมาพร้อม packaging อย่างนี้เลยนี่ ครับตัวโลโก้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่า Bosch นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของ Serial Number นะครับแล้วก็มี Made in นะฮะตัวนี้ผลิตที่ไต้หวันนะครับซึ่งไม่ต้องแปลกใจฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย เรื่องของอะไหล่ต่างๆเนี่ยผลิตที่ไต้หวันเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งก็มาตรฐานโอเคอยู่แล้วนะครับเราแกะพลาสติกกันเลยมาดูกันว่า ผ้าเบรกของ Bosch นี่เขาจุดเด่นเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เห็นไหมฮะ จริงๆตัวผ้าเบรกเนี่ยฮะต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ผ้าเบรกเนี่ยมันมี เขาเรียกว่าส่วนผสม2อย่างเนาะเป็นผ้าเบรกเซรามิกกับผ้าเบรกกาไฟซึ่งตัวของ Bosch เนี่ยเขาเป็นผ้าเบรกแบบกาไฟนะครับเดี๋ยวลองมาเทียบกันดูนะครับระหว่างผ้าเบรก2ตัวที่ผมเอามาเทียบกันเนาะ นี่สีดำนี่ก็คือของ Bosch นะครับอันนี้เป็นอีกของยี่ห้อนึงนี่ดูจากตาเปล่าก็รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยจะมีผิวสัมผัสที่มากกว่านะเดี๋ยวผมลองเทียบให้ดูนะครับนี่ นะฮะด้านล่างเท่ากันนะ นะฮะด้านบน ผิวสัมผัสมากกว่าเนาะก็จะให้ผิวเขาเรียกอะไรนะหน้าสัมผัสที่เยอะกว่านะครับอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตของผ้าเบรก Bosch นะแล้วก็ตรงกลางนี่ทำไมคนถามเยอะว่าทำไมผ้าเบรกต้องมีรูตรงกลางตรงนี้เนี่ยมันคือเป็นรูระบายความร้อนนะฮะและที่สำคัญคือมันลดเสียงด้วยนะครับซึ่ง Bosch เนี่ยเขาบอกว่าผ้าเบรกของเขาเนี่ย ลดเสียงนะครับก็ดูตรงนี้เนี่ยที่ทั่วๆไปตัวนี้ก็มีนะครับ นะตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะฮะขนาดก็ เอาจริงๆของ Bosch ก็กว้างกว่านะ ถ้าเทียบกันโดย เนี่ยก็กว้างกว่าจริงๆลองดูกล้องลองเข้ามาดูนะครับ มันก็จะทำให้เสียงอาจจะเงียบกว่านะครับแล้วก็เรื่องของพวกเนี้ยเพจพวกเนี้ยมันก็ทำให้เข้าล็อกกับตัวคาลิปเปอร์ได้อย่างพอดีนะครับซึ่งแน่นอนมีเหมือนกันเพราะว่าผ้าเบรกเนี่ยมันก็ต้องเลือกว่าเราซื้อรุ่นไหนเนาะอย่างนี้เราขับ Honda Jazz นะครับก็เป็นรุ่นเฉพาะของมันนะครับซึ่งดูมาดูใกล้ๆนะฮะเนื้อข้างในเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นตัว ออร์แกนิกนะครับก็แน่นอนเรื่องของ รักโลกเรื่องของ มลพิษต่างๆทาง Bosch เขาก็ใส่ใจอยู่แล้วเพราะมาตรฐานยุโรปแน่นอนครับเรื่องนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่ามันไปทาง go green อยู่แล้วนะครับอ่ะ นอกจากนั้นแล้วนะฮะดูด้านหลัง นะฮะตรงนี้เนี่ย พวกเนี้ย กาวต่างๆที่เอามาสำหรับเชื่อมตัวเพจเหล็กกับตัวผ้าเบรกนะพวกนี้เนี่ยทำให้ feeling การเบรกที่นุ่มนวลรวมถึงเรื่องของการลดการสั่นสะเทือนด้วยนะครับก็ตัวนี้ Bosch ก็ทำได้อย่างเนียนเลยทีเดียวนะ อีกนิดนึงอย่างที่ผมบอกไปทาง Bosch เนี่ยฮะเขามีตัวจานเบรกด้วยนะสำหรับใครที่เจียไม่ได้แล้วอย่างรถผมที่เอามาเนี่ยก็รอบสุดท้ายแล้วคราวหน้าก็ต้องเปลี่ยนจานเบรกซึ่ง Bosch เขาก็มีให้นะครับก็เป็นจานเบรกนี่ แวววาววับนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเรื่องของ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าฝุ่นเนี่ยแล้วก็เสียงเนี่ย มันจะเงียบอย่างที่เขาโฆษณาไว้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะติดเครื่องนะฮะแล้วก็ run-in เบรกให้หน้าสัมผัสของจานเบรกกับผ้าเบรกมันเข้ากันนะครับอ่ะช่างเลยเอาเลยครับ อ่ะมาเช็คกันจุดสุดท้ายกับลมยางนะครับซึ่งที่นี่เขาเป็นลมยางไนโตรเจนด้วยนะครับนี่ทุกอย่าง แน่นอนพร้อมที่จะทดสอบกันแล้วครับเอาเลยครับ เดี๋ยวเราไปลองผ้าเบรกอีกตัวกันครับ โอเคครับตอนนี้ก็เปลี่ยนผ้าเบรกเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไป run-in เบรกแล้วเดี๋ยวก็เรามาดูกันว่าตัวเขม่าเบรกเป็นยังไงแล้วก็เสียงของตัวนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับ เอาละครับแล้วตอนนี้ก็อยู่กันที่ผ้าเบรกของ Bosch แล้วนะเราเปลี่ยนไปที่เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ก็ลองกันไปแล้วในส่วนของฝุ่นเขม่าแล้วก็เรื่องของเสียงนะฮะตอนนี้เรามาลอง feeling ขับกันบนถนนว่าผ้าเบรกตัวนี้เป็นยังไงนะฮะ ประสิทธิภาพจะเป็นยังไงนะฮะวันนี้ได้รู้แล้วนะครับก็อย่างที่ผมได้ทดลองไปตั้งแต่ตอนแรกนะสิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนเลยนะครับในตอนที่เราทดสอบไปช่วงแรกนะครับกับศูนย์บริการที่เราไปขึ้นห้อยนะฝุ่นเขม่านะครับตัว Bosch เนี่ย แทบไม่มีเลยนะฮะผมเอามองมือลูบกับพื้นเนี่ยไม่มีเขม่าเลยในส่วนของเสียงนะฮะตัวผ้าเบรก Bosch เนี่ยก็อาจจะเงียบกว่าเล็กน้อยอาจจะสังเกตไม่ได้ชัดเจนมากแต่สิ่งที่เราได้ไปทดลองขับวันนี้นะฮะในถนนท้องถนนจริงๆเลยในก็รู้สึกได้ถึงอารมณ์ของผ้าเบรกที่เป็นแบบมาตรฐานยุโรปนะของ Bosch เนี่ยก็ feeling ของการเบรกเนี่ยรู้สึกตอนเหยียบไปครั้งแรกคล้ายๆกันนะครับนุ่มๆเหมือนกันแต่เวลาที่มันจับเนี่ยผมรู้สึกว่าผ้าเบรก Bosch เนี่ยมันให้อารมณ์ที่จับแบบจับได้หนึบกว่านะครับก็เป็น feeling ที่ต้องบอกว่ามาตรฐานเยอรมันเนี่ยเอามาใช้กับรถญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นสิ่งที่เชื่อถือได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับผ้าเบรก Bosch ปิดท้ายกันในเรื่องของราคานะครับสำหรับผ้าเบรก Bosch นะฮะหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแบรนด์ Bosch มันจะแพงหรือเปล่าผมบอกเลยว่าไม่แพงนะฮะเพราะว่าตัวที่ผมเอามาใส่ใน Honda Jazz คันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณพันกลางๆ 1,650 เท่านั้นเองนะครับซึ่งมันก็จะมีผ้าเบรกในกลุ่มนี้ประมาณพันต้นๆจนถึง 2,000 นะครับแต่สิ่งที่จะบอกก็คือว่าเรื่องของชื่อเสียงของ Bosch เขาเนี่ยแน่นอนไว้ใจได้อยู่แล้วนะฮะสำหรับใครที่สนใจผ้าเบรก Bosch นะฮะและอยากเอาไปลองใส่กับรถตัวเองนะก็มาใช้บริการกันได้ที่ศูนย์บริการ MMS Bosch Car Service นะครับซึ่งที่นี้ก็เป็นผู้แทนจำหน่ายผ้าเบรก Bosch อย่างเป็นทางการด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะและคลิปหน้ามีเรื่องราวอะไรดีมาฝากติดตามชมกันได้ครับที่ช่อง Carzanova Channel ครับ